ทุกคนนะตอนนี้อยู่ที่ นิมมานนะฮะถนนนิมมาน ออกมาเดินหาอะไรกินนะฮะก็เลยถ่ายบรรยากาศแบบ ชิลๆของถนนนิมมานให้ดูนะทุกคน แบบ ตอนกลางคืนน่ะแบบมันน่าเดินอ่ะมันไม่ร้อนอ่ะ มันน่าเดินมันไม่ร้อน แล้วบรรยากาศก็ดีนะ แบบลมหนาวพัดมาเอื่อยไม่ร้อนนะ ช่วงนี้ลมหนาวก็กำลังมาฝนหายไปแล้วนะครับ นี่นะฮะ แล้วแบบดูถนนหนทาง ก็ รถก็ว่างๆนะไม่ถึงกับแบบ ไม่ถึงกับแบบติดขัดอะไรเนี่ยทุเรียนทุกคน ทุเรียนปลอม <laughs> ทุเรียน นะฮะ ก็พา เดินชิวๆบรรยากาศที่นิมมานนะทุกคน พวกร้านพวกอะไรอย่างเงี้ยนะก็ ยังคงอยู่นะจากปกติที่ ปิดไปแล้วแบบ จากปกติที่ปิดไปแล้ว ช่วงโควิดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็มีบางส่วนที่เปิดอีกอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหเสื้อผ้าเยอะมากแล้วก็แบบพวกของอะไรแบบเนี้ยทุกคน ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินนะตอนนี้ผมแบบอยู่ในโซน ของ เสื้อผ้านะพวกเสื้อผ้าเครื่องประดับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เยอะมีหมดเลยนะฮะ ส่วนมากจะเป็นแบบของมือสองป่ะ นะฮะ หรือว่าของที่แบบมือสองเกรดเออะทุกคน ของที่แบบเขาใช้มา ของที่แบบเขาใช้มาแบบ ครั้งสองครั้งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาเอามานี่เนาะขาย เนี่ยตัวละ40 3ตัว100อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ดูสะอาดนะครับ แต่ดูสะอาด ดูแบบ ยังใหม่ๆอยู่เลยแล้วก็พวกเครื่องประดับนะทุกคน คนก็มาเดินเยอะเนาะ น้องๆมช.ก็แบบมันก็แบบมีเป็นโซนเป็นโซนนะทุกคน มีเป็นโซนเป็นโซนแยกตามโซนสินค้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ที่แน่ก็คือของเยอะอะครับ แล้วคนก็แบบเดิน วันนี้กระเป๋าสวย ช่วงนี้เชียงใหม่นะฮะก็เป็นแบบ high season อะทุกคน นักท่องเที่ยวเริ่มมาเที่ยวละอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เริ่มมาเที่ยวเริ่มแบบมีลมหนาวปล่อยๆพัดโชยโชยมานะครับ ตอนนี้ก็มาหาอะไรกินกันนะทุกคน โซนข้างหลัง เนี่ยดู ภาพยังไงไม่กินผัก แต่เพิ่นเก่งเด้อเพิ่นกินเผ็ดเผ็ดได้เด้อทุกคน ฝรั่ง can eat spicy very good.
But no head.
Yes.
No head of กุ้ง
ของผมยังเป็น เผ็ดน้อยนะฮะแต่นี่ยังเผ็ดมากนะฮะโอ้โห
อืมอร่อย
อร่อยอร่อยมากๆ and lemon tea this one and Thai tea this one and the board of curve have the hat. นี่ก็บรรยากาศประมาณทุ่มกว่าๆนะทุกคน ก็ กินเสร็จแล้วก็เลยพากันเดินกลับมานะฮะ นี่คือถนนนิมมานนะทุกคนตอน น่าจะทุ่มสักทุ่มครึ่งถึงจะได้ นะฮะ รถ สังเกตได้ว่ารถยังไม่เยอะเท่าไหร่นะทุกคน จะเข้าช่วง high season แล้วรถยังไม่เยอะเท่าไหร่น่าจะเป็น อาจจะเป็นเพราะว่าแบบมันยังไม่ใช่วันหยุดอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะฮะ หรือว่ายังไม่ใช่ช่วงวันหยุดยาวช่วงเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าช่วงวันหยุดยาวหรือว่าช่วงเทศกาลอะไรต่างๆ <coughs> ก็คือ แบบ เต็มเลยนะครับถนนแถวนี้คือแทบจะไม่มีที่จอดเลยนะทุกคน แทบจะไม่มีที่จอดรถเลยเท่าที่ผมเคยเจอมานะฮะ และแบบรถจะติดยาวเลยตั้งแต่แบบ ต้นแยกลินคำ แยกเมย่าถึงไฟแดงข้างหลังเลยนะฮะ นี่คือ จะบอกว่าถือว่าเงียบนะทุกคน ถือว่าเงียบๆนะฮะ นี่คือ Y Connection นะฮะโอ้ ตัวนี้ก็คือติงพาร์คนะฮะตอนนี้ไม่รู้เขาเรียกติงพาร์คเหมือนเดิมแล้วเปล่าทุกคน อ๋อติงพาร์คเหมือนเดิมนะฮะ ก็เป็นติงพาร์คเหมือนเดิม ข้างในก็มีแบบห้างร้านอีกนะครับทุกคน มีร้านนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับข้างใน นี่คือเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวจีนนะฮะ นี่คือแยกลินคำนะฮะตอนนี้ก็คือผมอยู่บนติงปาร์คนะฮะ โอเค we back นะฮะ เนี่ยเดี๋ยวก็เดินกลับกันแล้วนะ คือไปหาอะไรกินมาแล้วทุกคน ตัวนี้เขาก็อยู่ในส่วนของติงปาร์คนะ ของกินของอะไรต่างๆ เยอะแยะเลยนะฮะ คือ โอ้โห ที่จริง คนน่าจะเยอะกว่านี้ นะครับ แต่ 80% ทุกคนเป็นต่างชาตินะฮะ แต่ 80% เป็นต่างชาติ ถ้าเกิดว่า คนขายเป็นคนไทย <laughs> นะทุกคน ตัวนี้ก็คือ อยู่ถนนตรง ที่จะข้ามไปนิมมันนิมมานนะทุกคน เนี่ย คือแบบต้องรอรถนะเนาะ เพราะว่า รถเยอะข้ามสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เด้อ ปกติจะมีเจ้าหน้าที่โบกให้นะฮะ แต่วันนี้ไม่มี เขาคงจะรอแบบให้ช่วงที่มันแบบเยอะๆก่อนนะ ให้ช่วงที่แบบคนมาเยอะๆก่อน นะนี่คือวันนิมมานนะฮะทุกคน เดี๋ยวพาเดินเข้าข้ามไปดู โอ้โห นี่คือข้างในนะครับของพื้นที่วันนิมมานนะฮะ ก็คือจะเป็นแบบลักษณะคล้ายๆตลาดอะทุกคน พวกของ ประดับพื้นเมืองอะไรแบบนี้นะฮะจะเยอะมากเลยนะฮะ สินค้า handmade อะไรอย่างเงี้ยทุกคน จะเยอะมากๆเลย วันนิมมานนะ นี่คือทางเดินอ๋อเข้าไฟนั้นออกแล้ว เข้าไฟนั้นออกแล้วนะ นี่ก็คือเป็น food court ของ วันมาร์เก็ตนะฮะซึ่งอยู่ใน วันนิมมานนะฮะอยู่ในโครงการวันนิมมานทุกคน คนก็ผมว่าคนก็เริ่มคึกคักแหละก่อนจะถึงสิ้นปีนะฮะ คนก็เริ่มคึกคักแหละเพราะว่าแบบอากาศมันก็หนาวๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ขอโทษมือบังกล้อง เพราะว่าคนก็เริ่มคึกคักแหละนะฮะเพราะว่าอากาศมันก็แบบ หนาวๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอากาศเริ่มเย็นๆแล้วทุกคน ร้านค้าก็คงจะขายดีขึ้นนะฮะ ตอนนี้ คือทางเดินขึ้นไปชั้นสองผมจะบอกว่าตอนนี้คือระหว่างคนจีนกับคน ฝรั่งเนี่ยเริ่มจะมีพื้นที่ เริ่มจะมีจำนวนที่แบบ สูสีกันแล้วนะทุกคน เริ่มจะสูสีกันละ แยกแยะไม่ออกเลยว่าแบบจีนหรือว่าฝรั่งจะเยอะกว่า นะฮะ เดี๋ยวพาไปเดินดูออกทางด้านข้างนะครับ จะถึงทางเข้าโรงแรมพอดีโรงแรมที่เอ็นอยู่ซอย5ทุกคนโอ้โห นี่ก็คือ ตอนนี้ก็คือมาแวะซื้อสับปะรดเข้าไปกินที่โรงแรมทุกคน ผลไม้สดๆเนาะ ผลไม้สดๆ อยู่นิดโอเค ขอบคุณค่ะ
อืม
You can try
อืม
sweet
อร่อย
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 <laughs> ขอบคุณครับ ฝรั่งชอบกินสับปะรดนะทุกคน เนี่ยข้าวโพดย่างอะไรต่างๆก็มี นี่เป็นสินค้า handmade นะครับทุกคน
You not like durian?
I like durian king of fruit <laughs> จะมาบอกว่าไม่ชอบทุเรียนได้ยังไง but cannot take at the hotel นะถึงโรงแรมแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ